ดูที่ท่านท่านอยู่บนกุฏิท่านฝันหรือท่านภาวนาอะไรไม่รู้ ท่านไปเห็น <coughs> ปลาเขาขังไว้ หลังบ้านเขานู่นน่ะฟังที่อืม ปลาถังใหญ่นะถังมันมีปลาโพธิสัตว์อยู่ในนั้น <coughs> ปลาโพธิสัตว์นี่อย่างถึงท่านเลย ท่านก็เป็นโพธิสัตว์จะสามารถเราเอาพ้น เราเอาพวกเราพ้นจาก ความตายนี้ได้ก็คือพระโพธิสัตว์องค์นี้อาจารย์องค์นี้เราว่างั้นมันคงจะดลดลดลบันดาล ปลาโพธิสัตว์นั้น ไปบันดลบันดาลให้ท่านฝัน ฝันว่า มีคนเอาปลามาขังไว้ที่หลังบ้านบ้านหลังนั้นหลังนั้นบอกชัดเจนเลยนะอืม มีปลาโพธิสัตว์อยู่ที่นั่นด้วย <coughs> พอตื่นเช้ามาท่านฟังอย่างชัดเจนแล้ว ท่านฝันอย่างชัดเจนตื่นเช้ามาท่านบิณฑบาตไปเลยทีนะเข้าในบ้านเขาเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นละโพธิสัตว์นี้รู้สึกว่าท่านฝันแม่นยำมากนะอืมไปก็บุกเข้าไปไม่เคยไปบ้านเขานั่นน่ะ มันหนักเป็นเองท่านว่าไปก็ไปก็เข้าไปในบ้าน สวนหลังบ้านเขาเขาปลาขังไว้ในนั้นท่านไปบิณฑบาตแล้วหมดทั้งถังใหญ่เลยเดียว ปลาเหล่านั้นพ้นภัยไปหมดเลย ท่านมาขอบิณฑบาตเถอะปลานี่อะถ้าจะคิดเอาเงินเอาทองมันก็ไม่คุ้มค่ายิ่งกว่าการถวายชีวิตปลาให้เป็นทานไปอันนี้มีคุณค่ามากยิ่งกว่าเงินอย่าถามเงินเถอะว่าว่างั้นเลยให้ถามบุญถามกุศลถามความพ้นทุกข์อันนี้มีคุณค่ามากที่สุดอยู่ในตุ่มนี่ว่างั้น เขาก็พอใจสาธุมอบให้หมดเลย ปลาเหล่านั้นพ้นภัยมานี่ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ นี่พระโพธิสัตว์องค์นี้อ่ะ แล้วครั้งที่สองอีกอันนี้ก็ยิ่ง น่าพิศวงงงงันนะ กลางคืนมานั้นท่านเป็นในกลางคืนนะ พอตื่นเช้ามา เลยเรียกพระในวัดนั้นองค์ที่เชื่อถือได้ละเข้ามากระซิบกันทำไมผมถึงฝันอย่างนี้ว่างั้น ถามฝันเลยเนี่ยเดนสมของเรานี่นะว่างั้นชี้เลยนะเณรสมอยู่ในวัดเรานี่นะมันขโมยมาจากนรก คือข้อเปรียบเทียบเหมือนกับว่าไอ้พวกที่ติดคุกติดตารางถ้าโทษเบาบางแล้วเขาก็ออกไปใช้งานนอกงานนามันขโมยนี้ตอนนั้นนะ ตอนที่เขาปล่อยตัวให้ไปใช้งานนั้นงานนี้เพราะจวนจะออก จากคุกจากตารางแล้วอันนี้ควรจะติดนรกแล้วเขาก็ลามือบ้าง มันขโมยจากนรกมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเนี่ยเณรสมบอกว่าเณรสมนี่นะว่างั้นเลยเชี่ยวเลยเราพูดเฉพาะเราเราคอยดูนะเณรนี่นะว่างั้น มันฝันแม่นยำเหลือเกินเมื่อคืนนี่ ยมบาลเข้ามาแล้วเมื่อคืนนี้ว่า